สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดดีดีแลนด์อีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาแบบเออมาลงมาล้อหาของกินนะ วันนี้เราก็เจอแล้วแหละท่านผู้ชม เป็นร้านนี้เลย ต้มเล้งนะ คือมีหลากหลายเมนูมากนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นกับข้าวกับแกล้มก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ก็ไปเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ บรรยากาศนะคะ การทำการขายนะคะของพ่อค้ากันเนาะไปเลยจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชมร้านนี้เลยค่ะ อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมหลายรอบแล้วนะ แต่วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเนาะ
รอเลยครับ
มาจัดกับคงกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้เด้อร้านนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเมนูซุปเปอร์นะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ <laughs> ไม่ต้องเกรงนะพี่ <laughs> ตามสบายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ครับ
อ่าเมนูนะท่านผู้ชมว่าพี่เขาเนี่ยขายเมนูอะไรบ้างนะ นี่ อันนี้คืออะไรนะพี่
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
เปอร์ตีนไก่ครับพี่
ราคา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบโอเคค่ะ ไปหนึ่งเมนูค่ะท่านผู้ชม
เป็นต้มเล้ง
อันนี้โอ้โหต้มเล้งซดนงซดน้ำนะท่านผู้ชมนี่เมนูนี้ห้าสิบเหมือนกันเหรออุ้ยอันนี้หกสิบ
อันนี้เล็กเป็นหกสิบ
อืมหกสิบ แล้วก็อันนี้
เป็นต้มยำห้าสิบเหมือนกันครับอันนี้ขาหมู
คากิค่ะท่านผู้ชมห้าสิบบาท นี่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  เป็นกระมังใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พะโล้คากิค่ะท่านผู้ชม
รอเลยครับ
ห้าสิบบาท
อะไรดีครับพี่ รสจัดไหมครับ
สุดยอด เนี่ยดูดิอันนี้เป็นแบบ คือขายแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่เมนูนะคะสี่เมนูเด็ดนะคะของร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมเมื่อตะกี้นะคะห้าสิบบาทเนาะ อ่ะ อันนี้ น้องบาส <laughs> ใช่ไหม โอเคนะคะ ก็พี่จะถามว่าอันนี้เตงเปิดร้านกี่โมง
ครับ ก็ออกมา สองโมงสามโมงเย็นนะพี่ประมาณนี้
บ่ายสามก็คือเตงเริ่มเริ่มขายแล้วอืม
ใช่ใช่
ถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะ
อ่าประมาณสองสามทุ่มเหมือนกัน
สองสามทุ่มก็หมดแล้วเนาะอืม
ใช่ ใช่
อยู่ที่นี่ทุกวันอะไรจ๊ะ
ทุกวันเลยครับ
ก็อยู่ที่นี่ทุกวันเลย
ใช่ นี่
ซอยตรงนี้เลยนะคะ
ซอยนี้เลย
เขาเรียกว่าซอย อ่า ซอย นับยังไงไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม เนี่ย ซอยหก <laughs> โอ้ก็เดินเดินหาเอาท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
ตามกลิ่นมาเลยนะคะ หอมๆนะร้านนี้นะ
ผัดไทย
อ๋อ ก็จะเป็นสไตล์การปรุงแบบถุงต่อถุงเหรอคะพี่
รสจัดเหมือนกัน
ปรุงใหม่ปรุงแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
ใช่รสจัด อันนี้ก็ขาหมูขาหมูรสจัดเหมือนกัน
อ่าโน้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู เต็มถุงเลยค่ะ อันนี้เป็น อ่า ซุปเปอร์ค่ะท่านผู้ชม ห้าสิบบาท
สวัสดีครับ
ตัวเองอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับพี่
ฮะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง อืม ยังเรียนอยู่ไหมหรือว่า
เรียนอยู่
อุ้ย น้องยังเรียนอยู่เลยอะค่ะท่านผู้ชม ก็คือขายไปด้วยเรียนไปด้วย สุดยอดมากค่ะ เรียนอยู่ม.กรุงเทพเหรอคะ ไปกลับเหรอคะ โอ้ จ้า มาอุดหนุนน้องได้ค่ะท่านผู้ชม น้องเรียนไปด้วยนะคะ น้องบาสขายมานานหรือยัง
สิบปีจะสองปีแล้วมั้งครับประมาณ
จะสองปีแล้วเนาะ
ใช่ใช่
จะสองปีแล้วท่านผู้ชม เป็นสูตรของใครอ่ะ
สูตรที่ทำให้หลานกินบ่อย
จริงเหรอพี่ เป็นสูตรที่ทำให้หลานกินบ่อยๆแล้วก็แซ่บใช่ไหมพี่ ติดใจก็เลยมาขายเนาะ โอ้ <laughs> สุดยอดค่ะท่านผู้ชม
ๆหลานพี่เขาชอบกินไง
อืม ก็เลยมาเปิดขายซะเลย สุดยอดค่ะ เนี่ยเหรอ อันนี้เป็นลูกค้าประจำค่ะท่านผู้ชม <laughs> อ๋อ คุณลุงเขาจะกินไอ้นี่ ต้มอันนี้ค่ะท่านผู้ชม ขาหมูนะคะ คากิ คุณลุงทานประจำเหรอคะ
ทานตลอด
แซ่บบ่ลุง
โอ้ อร่อยมากครับ
แซ่บอีหลี <laughs> ลุงบอกแซ่บอีหลีนะจ๊ะ
ครับผม ขาประจำ
ขาประจำนะคะ ปรุงสดนะท่านผู้ชม ปรุงสดๆนะคะ ต่อถุงเลยนะคะ แล้วก็ตักนี่ค่ะ
เอาเลยครับ
ห้าสิบบาทนะคะ ถุงเบลเลอร์เลยค่ะ เม- เมนูไหนนี่คือที่ที่ยอดฮิตอะคะพี่
ขาหมูนี่แหละ
ไอเนี่ยเหรอพี่ คากิ ท่านผู้ชมเราต้องลองแล้วล่ะ เอาคากินะคะพี่ อ่า เราลองคากิถุงหนึ่งรสจัดค่ะพี่
วางตรงไว้พี่เลยลูก
ครับ
จัดไปค่ะ
มาขี่รถจักร ครับ
สดน้ำนะท่านผู้ชม ร้อนๆนี่สุดยอดค่ะ
สวัสดีครับ
ระวังพริกเข้าตาพี่ลูก
ระวังพริกนะพี่ระวังพริกนะ
<laughs> เอาเลย
อะไรดีครับ เอารสจัดไหมครับ
เนี่ย เราจะเดินตามหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงส่วนผสมกับตรงตักนี่มันคนละที่กันนะคะ เราต้องเดินหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ
ไหนครับ
อันนี้เป็นต้มเล้งค่ะท่านผู้ชมที่จะตักนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปให้ชมนะคะ หกสิบบาทค่ะ เมื่อกี้นี้หกสิบค่ะท่านผู้ชมเมนูนี้ค่ะ
เอาเลยครับ ครับรสจัด
ครับผักชีกับโรเดนหมู มาสิ
ถุงนึงไม่จัดเท่าไหร่
อ่ะรสจัดปะ
ไม่เท่าไหร่ ครับ อะไรดีครับ ร้อนเลยครับ
ต้มเล้งก็ขายดีนะท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่ ใส่ไข่ไหมครับ สวัสดีครับ
นะคะ คนเยอะนะคะ คนรอคิวนะคะ ว่ากะจะไปซะหน่อยไม่ได้ออกไปอะ
ครับรสจัด ข้าวขาหมูรสจัด
อ่า นี่ค่ะ อันนั้นเป็นพะโล้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ได้ครับ ร้อนเลยครับ สวัสดีครับ
จ้ะ เดี๋ยวเราพาไปชม พ่อค้าตักนะคะ
ร้อนเลยครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านต้มเล้งนะคะ ของน้องบาสนะคะ มาได้เลยนะ น้องบาสจะเปิดร้านประมาณบ่ายสามโมงค่ะท่านผู้ชมถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ที่ตลาดดีดีแลนด์เลยนะคะ ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ